ภาพนี้ของน้องพายุปาลินทำให้พี่ๆแห่เอ็นดู ถึงกับแซวสนั่นไอจี มีแม่เป็นซุปตาร์ แน่นอนว่าลูกๆต้องขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ตามรอยของคุณแม่นั่นแหละค่ะ แถมยังฉายแววความน่ารักสวยหล่อตั้งแต่เด็กๆ สำหรับน้องสายฟ้าพายุ รังสีสิงห์พิพัฒน์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ชมพู่อารยา อัลเบอร์ตา ฮาร์เกต กับคุณพ่อน็อตวิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ ครอบครัวนี้ไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรก็ดูจะเป็นข่าว แถมยังมีคนให้ความสนใจเพียบ และอีกหนึ่งครอบครัวที่ฮอตไม่แพ้กันนั่นคือครอบครัวของแม่เป้ยปานวาดกับลูกชายอาสดิน บุญยรัตน์กลิน กับลูกสาวอีกคนคือน้องปาลิน ปราณปาลิน บุญยรัตน์กลิน โดยล่าสุดใน อินสตาแกรม ได้โพสต์ภาพน้องพายุและน้องปาลินพร้อมแคปชั่นว่า ใครไม่มีเหนียงออกจากแก๊งเราไปเลย คอมเมนต์ใต้โพสต์บางส่วน ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง ต้องมา battle กันซะหน่อยแล้ว อยากให้คู่นี้เจอกันจริงๆ น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ